ส้มตำไทยบุกอินโด จากอาหารบ้านๆในเมืองไทยก็กลายเป็นสตรีทฟู้ดยอดฮิตในจาการ์ตา คนอินโดแห่กินเพียบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท หรือเดือนละ หกสิบเก้า บาท ก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น และพิเศษสุด โปร YouTube Premium แบบจัดเต็มทีเดียว สอง ปี แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจติดต่อไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคน ส้มตำไทยก็ดังไกลถึงอินโด จากอาหารบ้านๆสู่สตรีทฟู้ดยอดฮิตที่จาการ์ตา นอกจากส้มตำไทยแล้วเนี่ยก็ยังมียำแบบไทย ที่ได้กลายเป็นเมนูยอดฮิตของคนอินโดนีเซียไปแล้ว คนอินโดเนี่ยเขาชอบอาหารรสจัดจ้าน มีรสเผ็ด เค็ม เปรี้ยวหวาน คล้ายๆกับอาหารไทย ส้มตำเนี่ยก็จึงเข้ากับลิ้นของคนอินโดได้ง่าย วัตถุดิบก็เข้าถึงได้ง่าย อย่างเช่นมะละกอดิบ พริก มะนาว น้ำปลา และน้ำตาลปี๊บเนี่ยสามารถหาได้ง่ายในอินโดนีเซีย จึงทำให้ร้านอาหารหรือว่าสตรีทฟู้ดเนี่ยทำขายกันได้อย่างสะดวก ภาพลักษณ์ของอาหารไทยในต่างประเทศโดยเฉพาะในอินโดนีเซียเนี่ยก็ดีมากเลยนะครับ และทั้งไทยและก็อินโดเนี่ยก็ต่างมีวัฒนธรรมการกินอาหารข้างทางเหมือนกันด้วย พอมีอาหารไทยได้ไปเปิดร้านในย่านดังในจาการ์ตาเนี่ยมันก็น่าสนใจมากเลย กระแสโซเชียลมีเดียที่มีช่องดังของอินโดไปรีวิวกินส้มตำไทยเนี่ยก็มียอดวิวเป็น สิบ ล้านวิวเลยนะครับ โดยร้านส้มตำดังกล่าวเนี่ยมีชื่อว่า Queen's Kitchen X กับสลัดไทย และมีเมนูให้เลือกหลากหลายเลย อย่างเช่นส้มตำไทย ยำแซลมอน ยำกุ้งสด ยำปูม้า ก็เลยกลายเป็นกระแสโด่งดังในอินโดนีเซียในที่สุดนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวอินโดกันดีกว่าว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ชาวอินโดท่านแรกก็มารีวิวเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่น นิดๆ หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มกุ้ง เพิ่มอะโวคาโด หรือว่าเพิ่มอื่นๆนะก็จะเพิ่มตามไปด้วย แต่บอกเลยนะว่ามันอร่อยมาก คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ส้มตำร้านนี้อร่อยที่สุดจริงๆ ลองส้มตำที่อื่นมาแล้วหลายครั้งนะ แต่ก็ไม่มีที่ไหนอร่อยเท่าเลย ชาวอินโดท่านต่อมาก็สงสัยนะครับ อะโวคาโดน่ะ ถ้าเราไปใส่ซอสยำแบบไทยแล้วอ่ะ มันดีจริงหรอ ชาวอินโดท่านต่อมาก็ได้มาตอบนะครับ น้องสาวไปอยู่ไหนมาเนี่ย ยำอะโวคาโดเนี่ยอร่อยมากเลยนะ แถมราคาน่ะก็ไม่แพงด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ อร่อยมากเลยนะ เมื่อคืนน่ะฉันก็ลองทำกินแล้ว เสิร์ฟพร้อมกับไก่ทอด คอมเมนต์ต่อมาก็มาแซวเลยนะครับ ส้มตำแล้วก็ยำแบบนี้มันไม่ใช่ฮาลาลไม่ใช่หรอ หลังจากนั้นเองเนี่ยชาวอินโดอีกคนก็ได้มาอธิบายนะครับ นี่รู้จักส้มตำของไทยไหมเนี่ย ในอินโดนีเซียเนี่ยส้มตำมันก็จะคล้ายกับสลัดผลไม้บ้านเรา แต่ก็ต่างกันที่ส้มตำน่ะเป็นของประเทศไทย มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ดังนั้นน่ะมันก็จึงเป็นฮาลาล เพราะมีพริกป่นผลไม้ผักแล้วก็อาหารทะเลสด ชาวอินโดท่านต่อมาก็มาแซวคนที่ตั้งคำถามนะครับ ใช่แล้วแหละงั้นถ้าเรากินแต่ผลิตภัณฑ์จากอินโดนีเซียเนี่ย มันก็ต้องเป็นฮาลาลแน่ๆเลยใช่ไหม อย่างเช่นสลัด ลูกชิ้น บะหมี่ไก่ ไม่ต้องมากินหรอกส้มตำมา ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวอินโดท่านต่อมานะครับ ร้านน่ะมีเมนูแบบทำสุกหมดเลยไหมอ่ะ ฉันน่ะอยากกินมากเลย น้ำลายไหลแล้วเนี่ย แต่กลัวไม่กล้ากินดิบ คอมเมนต์ชาวอินโดท่านต่อมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยส้มตำของ Quinn Kitchen เนี่ยมันก็อร่อยจริงๆนะ เครื่องเทศนะอร่อยกว่าส้มตำเจ้าอื่นอีก ต้องลองชิมดูอาหารทะเลของเขาน่ะก็สดด้วย ชาวอินโดท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ใช่เลยแหละ เมื่อวานน่ะฉันก็ไปกินมาอร่อยเหมือนกันเลย ถ้าอยู่ใกล้นะจะไปกินทุกอาทิตย์เลย คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จริงมากเลย ลองกินส้มตำมาหลายเมืองแล้วของแท้ที่สุดน่ะก็ต้องควินนี่แหละ อยากจะลองกินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชาวอินโดท่านต่อมานะครับ ปกติแล้วเนี่ยฉันจะซื้อแบบลองชิมในราคาแค่ สามหมื่นห้าพัน หรือประมาณ เจ็ดสิบ บาท แล้วก็เพิ่มปลาหมึกซีฟู้ดอีก สองหมื่น หรือว่า สี่สิบ บาท ถ้าเกิดว่าเพิ่มเส้นหมี่นะก็จะ หนึ่งหมื่นสามพัน หรืออีก ยี่สิบห้า บาท ก็ถือว่าอิ่มพอดีเลยนะ แบ่งกันสองคนน่ะได้ด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ส้มตำของ Quinn Kitchen น่ะอร่อยที่สุด เคยลองตัวอื่นมาแล้วนะ เปรี้ยวๆคาวๆมากเลย ชาวอินโดท่านต่อมาก็มาเสริม ส้มตำน่ะเป็นสลัดไทยที่ฉันชอบมากที่สุด ชาวอินโดท่านต่อมาก็สงสัยถึงรสชาตินะครับ อร่อยไหมอ่ะ น้ำยำรสชาติเป็นยังไงบ้าง ฉันกะว่าจะซื้อน้ำยำแบบออนไลน์มาดู ชาวอินโดท่านต่อมาก็สงสัยนะครับ ในยำปูตัวนั้นมันสุกหรือว่ามันดิบ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของร้านก็เลยได้มาตอบเลยนะครับ ดิบๆเลยจ้าสดใหม่แปรรูปปลอดภัยไม่มีกิน ชาวอินโดท่านต่อมาก็มาสงสัยอีกนะครับ และถ้าเกิดว่าเรานะทำกินเองที่บ้านโดยใช้กุ้งที่ซื้อจากตามท้องตลาด จะกินดิบๆได้ไหมเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาก็เลยได้มาตอบนะครับ ปรุงสดล่วงหน้าไม่ได้นะสิ ต้องสดเท่านั้น แซลมอนนะก็เกรดซาชิมิ อร่อยเหมือนกันนะ คอมเมนต์ชาวอินโดท่านต่อมาก็มาชื่นชมเลยนะครับ เพิ่งกลับมาจากร้านนี้เองบอกเลยนะจากส้มตำทั้งหมดเท่าที่เคยกินมาน่ะ ส้มตำร้านนี้รสชาติดีที่สุดไม่คาวแล้วก็สดมาก ชาวอินโดท่านต่อมาดูเหมือนว่าจะกังวลเล็กน้อยนะครับ อยากจะกินส้มตำมากเลยอะแต่ว่ากลัวการกินดิบไม่ได้นี่สิ แต่อยากจะกินจริงๆนะจะต้องทำยังไงได้ล่ะเนี่ย ชาวอินโดท่านต่อมาก็มาสงสัยเรื่องส้มตำนะครับ ส้มตำแบบนี้มันคือการนำยำมากินกับอาหารทะเลสดใช่ไหม คอมเมนต์ชาวอินโดท่านต่อมาก็มาเสริม ใช่แล้วแหละส้มตำน่ากินมากเลยนะ แม้ว่ามันจะยังไม่สุกก็เถอะ เห็นรีวิวแล้วว่าน้ำลายไหลเลย แต่มันก็ดูน่าทานมาก สะอาดซอสก็เข้มข้น ดีนะที่ตอนนี้ฉันไม่ได้ท้องแล้ว คอมเมนต์ชาวอินโดท่านต่อมาก็ได้มาแซว ฉันจะกิน Quinn Kitchen อีกแน่นอน ได้โปรดส้มตำมาอร่อยมาก สดชื่นสุดๆ ฉันผ่าไส้ติ่งมาแล้วและจะกินอันนี้แน่นอน เพราะว่าฉันป่วยหนักมาแล้ว แต่ว่าปลอดภัยดีไม่มีปัญหาอะไรเลย และแน่นอนมันอร่อยมาก อยากจะซื้อมันอีก รอเงินเข้าอยู่เนี่ย และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย